สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเข้าไปดูในโหมดใหม่ที่เข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ เอส อี เอ นะครับ หรือจะเรียกเซิร์ฟไทยก็ได้นะครับ ทีนี้โหมดใหม่เนี่ยมันเข้ามาในไหน มันเข้ามาในนี้นะครับ ในคลับนะครับ อ่า มันจะอยู่ตรงนี้นะ นี่ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือ Competition นะครับ แต่ถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ยมันน่าจะใช้ชื่อว่าชิงชัยกิลด์นะครับ ชิงชัยหรือชิงชัยกิลด์นี่แหละ อ่า แล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับ ทีนี้รูปแบบการเล่นนะครับ คือรูปแบบการเล่นเนี่ยมันจะแตกต่างจากระบบอันนี้นิดนึง Contest นะครับ ตรงที่ว่า Contest เนี่ยจะเป็นการแข่งระหว่างกิลด์กันเองในเซิร์ฟเวอร์นะ แต่ว่าชิงชัยเนี่ยจะเป็นการแข่งกันระหว่างกิลด์ของแต่ละเซิร์ฟเวอร์นะครับ ยกตัวอย่างเช่นอันนี้นะครับ ของผมเนี่ยกิลด์ เอส โอ เอ จะอยู่เซิร์ฟเวอร์ ห้าสิบเก้า เนอะ ส่วนอีกฝั่งเนี่ยจะอยู่เซิร์ฟเวอร์ หกสิบหก นะครับ เออ ทีนี้ถัดมาเรามาดูที่อันนี้กันก่อนนะครับ รูปแบบการเล่นเนี่ยคือมันก็จะแบ่งคร่าวๆคือเป็นซีซั่นนะครับ ในซีซั่นหนึ่งเนี่ยประกอบไปด้วย phase ทั้งหมด สาม phase ซึ่งใช้ระยะเวลาทั้งหมด สี่ week นะครับ phase ที่หนึ่งเนี่ยคร่าวๆก็คือมันจะเป็นการลงทะเบียนนะ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันน่าจะอยู่ที่ตัวของหัวหน้ากิลด์นะ ผมก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่ ดังนั้นเนี่ยเราไม่ต้องไปโฟกัสอะไรมากกับ phase ที่หนึ่งนะครับ ให้เป็นหน้าที่ของหัวหน้ากิลด์ไป ถ้าเกิดผมเข้าใจไม่ผิดนะ อันนี้เดี๋ยวเราไปโฟกัสกันที่ phase ที่สองกันละกันแต่ก่อนที่เราจะไปโฟกัสกันที่ phase ที่สองนะครับ ผมอยากให้ทุกคนมาที่ตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงการเซตทีมนะครับ การเซตทีมเนี่ยเราจะสามารถเซตได้ทั้งหมด สาม ทีมนะครับ อันนี้ผมแนะนำว่าให้ทำสักทีมหนึ่งเป็น อ่า เป็นทีมเก่งของเรา คือเป็นทีมที่เน้นทำ damage นะครับ อย่างน้อยหนึ่งทีมนะครับ คือเราจะทำ damage เพื่อหวังผลให้ล้มอีกฝ่ายให้ได้ แต่จริงๆอันนี้เนี่ยคือแล้วแต่คนเล่นนะครับว่าชอบสไตล์แบบไหนแต่ว่าที่ผมไม่แนะนำเลยก็คือว่าไม่ควรเอาตัวเก่งของเราเนี่ยไปเกลี่ยกับ สาม ทีมทั้งหมดพวกนี้นะ ควรจะเซตลงไปที่ทีมใดทีมหนึ่งไปเลยเป็นหลัก เพราะว่าถ้าเกิดเราเกลี่ยไปเนี่ยแล้วเดี๋ยวถึงเวลาเล่นจริงเราอาจจะไม่สามารถเอาชนะกิลด์อีกฝ่ายได้นะครับ โอเค ทีนี้เรากลับมากันที่ phase ที่สองนะครับ phase ที่สองเนี่ยก็คือจะเป็นการเริ่มการต่อสู้ระหว่างกิลด์และ ทีนี้ก่อนจะเริ่มเข้าต่อสู้เนี่ยอันนี้ต้องทราบไว้ก่อนเลยนะครับว่าเมื่อไหร่ที่เรากด confirm ไปแล้วเนี่ยเราจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงตัวละครที่เราเซตทีมเอาไว้ได้แล้วนะครับ แล้วก็ค่า stat เนี่ยหลังจากนี้คือถ้าเราอัพ stat ตัวละครหลังจากนี้เนี่ย stat มันก็จะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงกับตัวทีมที่เราใส่ลงไปนะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าเป็นตลอดทั้งซีซั่นนะครับ แค่เฉพาะในวันวันนั้นวันเดียวนะครับ โอเคแล้วก็กดเลยนะทีนี้นี่นะครับมันจะขึ้นมาเป็นแผนที่เป็นตารางให้เราเห็นเลยนะครับว่าหน้าตาของแผนที่สนามต่อสู้เนี่ยมันเป็นยังไงนะ ก็คร่าวๆนะครับ มันจะแบ่งเป็นสองฝั่งเนาะก็คือฝั่งสีน้ำเงินกับฝั่งสีแดง สีน้ำเงินเนี่ยก็คือของฝั่งของเราก็คือฝั่งของผมนะครับ มันจะอยู่ฝั่งซ้าย ส่วนฝั่งขวานะครับ เดี๋ยวนะลากก่อนนี่ ก็คือจะเป็นฝั่งของฝ่ายสีแดงคือฝ่ายตรงข้ามนะครับ มันอาจจะดูเละนิดนึงนะ จากที่เห็นในคลิปเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟัง แต่อันดับแรกมาดูที่ตรงนี้ก่อนนะครับ อันนี้เนี่ยก็คือทีมของผมที่ผมเซตเอาไว้ก่อนที่จะลงสนามจริงนะ ในหนึ่งทีมของเราเองเนี่ยครับสามารถสู้ได้ทั้งหมด สอง ครั้งนะครับ สามทีมก็รวมเป็น หก ครั้งนะ แล้วก็อันข้างล่างนะครับที่เห็นเนี่ยฟรี หก ก็หมายความว่าสามารถชุบชีวิตตัวละครในทีมเราเนี่ยได้ทั้งหมด หก ครั้งนะครับ แต่ที่กล่าวมาเนี่ยก็คือหมายถึงว่าถ้าเราจะสู้เนี่ยเราก็ไม่ต้องเสียแต้มอะไรนะครับ สู้ได้ฟรี หนึ่ง ทีม สอง ครั้ง แล้วก็ชุบชีวิตฟรี หก ครั้งนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะชุบหรือว่าจะเอาทีมนั้นไปสู้เนี่ยมากกว่าจำนวนที่กำหนดเอาไว้เราก็สามารถทำได้ แต่ว่าเราอาจจะต้องเสียเพชรเพิ่มนะครับ ทีนี้มาดูที่แท่นตรงพวกนี้นะครับที่มันมีควันออกมา อันนี้ครับคือแท่นแต่ละแท่นเนี่ยมันก็จะมีผู้พิทักษ์อยู่นะ ผมเรียกอย่างนี้ละกันผู้พิทักษ์ทั้งฝั่งแดงแล้วก็ฝั่งน้ำเงินเลยนะครับ จะมีผู้พิทักษ์ประจำอยู่ในแต่ละแท่น ทีนี้หน้าที่ของผู้พิทักษ์เนี่ยครับสามารถทำอะไรได้บ้าง ถ้าเราเป็นผู้พิทักษ์นะครับ เราไม่สามารถทำอะไรได้นะ จะเป็นหน้าที่ของหัวหน้ากิลด์เท่านั้นที่จะทำหน้าที่ว่าจะจับคนไหนมาเป็นผู้พิทักษ์ประจำแท่นตรงนั้นหรือตรงนี้นะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าหัวหน้ากิลด์จะจับใครมาก็ได้นะครับ อันดับแรกเนี่ยตัวระบบเนี่ยมันจะสุ่มมาก่อนว่าจะให้คนที่มีค่า Battle Point สูงที่สุด สิบห้า คน มาเป็นผู้พิทักษ์ประจำแต่ละแท่น แล้วหัวหน้ากิลด์ก็ค่อยจับ สิบห้า คนที่ว่านี้ครับมาประจำตำแหน่งอีกทีนึง ดังนั้นตรงนี้เนี่ยครับไม่ต้องกังวลอะไรมากนะครับ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของหัวหน้ากิลด์ไป แต่ว่าของผมเนี่ยจากเท่าที่ดูก็คือว่าโดนอีกฝ่ายลุมถึงซะยับเลยนะ <laughs> ทุกแท่นของผมตอนนี้คือโดนลุมถึงหมดแล้ว ในขณะที่ฝั่งสีแดงที่เป็นคู่ต่อสู้กิลด์ผมนี่ <laughs> ยังอยู่ดีอยู่เลยนะ แต่ถ้าเล่นแรกๆเนี่ยมันจะดูงงนิดนึงนะครับว่าเราอยู่ทีมไหนกันแน่นะครับ เพราะว่าสีแดงเนี่ยเราดูครั้งแรกเราจะเห็นว่าเอ้ยมีสมาชิกที่เป็นเพื่อนเราในกิลด์อยู่ด้วยนี่นาแล้วทำไมไปอยู่สีแดงได้นะครับ คืออันนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าเพื่อนเรายึดแท่นสีแดงได้นะครับ แต่ว่าเป็นการบอกเอาไว้ว่าคนสุดท้ายที่มาตีแท่นแล้วแท่นฝั่งตรงข้ามแตกได้เนี่ยคือใครนะครับ ส่วนแท่นไหนที่ยังตีไม่แตกเนี่ยก็จะมีชื่อสมาชิกของกิลด์ฝ่ายตรงข้ามเฝ้าอยู่นะครับ ซึ่งเราจะสังเกตได้โดยดูที่ชื่อนะครับ มันจะมีออร่าสีแดงๆอยู่ อันนั้นเนี่ยหมายความว่าแท่นตรงนั้นเนี่ยมีสมาชิกฝั่งตรงข้ามยังเฝ้าอยู่นะครับ เราต้องตีให้มันแตก แต่การจะตีแท่นอีกฝ่ายเนี่ยครับไม่ใช่ว่าเราจะไปสุ่มตีแท่นไหนก็ได้นะครับ เราจะต้องตีเป็นแถวๆไปก่อนนะ ก็คือเราตีกองหน้าให้แตก พอกองหน้าแตกแล้วก็ไปลึกขึ้นลึกขึ้นลุกไปหนักขึ้นจนถึง headquarter ของอีกฝ่ายนะครับ แล้วก็นอกจากแท่นแล้วเนี่ยมันจะมีอันนี้นะครับอีกอันนึง Material Factory อันนี้เนี่ยความสำคัญคือเรียกว่าสำคัญมากเลยนะครับ คือถ้าเกิดว่าใครเคยเล่นเกมโหมดแนวประมาณแบบ ยึดธงอะไรอย่างนี้นะครับ ตัว Material Factory เนี่ยมันจะมีลักษณะคล้ายๆกันนะครับ คือยึดมาแล้วมันก็จะให้ตัวไอเทมลักษณะที่เหมือนกล่องอันนี้ครับ อย่างอันนี้บนจอมันจะเขียนว่า สี่ร้อย ต่อชั่วโมงนะ ก็คือ หนึ่ง แท่นเนี่ยมันจะให้ Material เรามาทั้งหมด สี่ร้อย อันต่อ หนึ่ง ชั่วโมงครับ ซึ่งจะมีทั้งหมด หก แท่นในสนามนะครับ ส่วนแท่นที่เราจะทำลายเนี่ย มันก็จะให้ Material ที่ว่านี้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะเป็นการลักษณะว่าให้ครั้งเดียวแล้วจบนะ ทีนี้ไอ้พวก Material เนี้ยก็คืออย่างที่บอกครับ มันก็คือคะแนนนะ ดังนั้นเนี่ยพอการแข่งขันในวันนั้นๆจบปุ๊บ มันก็จะมีการนับสกอร์รวมกันว่ากิลของเราเนี่ยจะทำกล่องทำ Material เนี่ยได้เป็นคะแนนเท่าไหร่นะครับ เทียบกับกิลอื่นแล้วเราจะอยู่ที่ลำดับที่เท่าไหร่ อันนี้เดี๋ยวผมจะตีให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะครับ อ่า อันนี้นะ เป็น Material Factory Chopstick เขาเฝ้าอยู่เนอะ อันนี้สไตล์การต่อสู้ของผมเนี่ย ผมจะเอา Metal Knight เปิดก่อนนะครับ เพื่อให้อีกฝ่ายติด debuff แล้วค่อยเอาตัวตามอย่างคิงกับโกเกสึตามอีกทีหนึ่ง มันจะได้ตีแรงๆขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราตีชนะนะครับ เราก็จะได้รางวัลมาด้วยนะ เป็น Competition Material นะครับ อันนี้เนี่ยก็คือจะเป็น Material ส่วนตัวที่เราได้นะ ถ้าเกิดว่าเราหา Material ส่วนตัวมาได้เนี่ยครับ ในหน้ารางวัลเนี่ย ตรงมุมบนขวาเนี่ยครับ มันก็จะมีบอกเอาไว้นะว่าเราหา Material ให้กับตัวเองเนี่ยได้เท่าไหร่ ถ้าเกิดเราได้ตามกำหนดก็คือ สองร้อย นะครับ พอจบการแข่งในวันนี้แล้วเนี่ย เราก็จะสามารถเปิดกล่องได้เพิ่มอีกหนึ่งกล่องเป็นสองกล่องนะครับแต่สมมุติว่าถ้าเกิดเราสู้แล้วแพ้ครับเนี่ยครับก็ไม่ต้องกังวลนะครับ รางวัลที่ได้เนี่ยมันก็จะได้เหมือนกัน เพียงแต่ว่าจะได้ในระดับที่ น้อยกว่ากรณีที่เราชนะครึ่งหนึ่งเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวนะครับว่าเราสู้แล้วเราแพ้แล้วเราไม่อยากจะไปสู้นะครับ คือจะแพ้หรือชนะก็สู้ไปเถอะกดสู้ไปเลย เพื่อที่เราจะเอาแต้มนะครับอ่าแล้วตอนนี้การแข่งก็จบแล้วนะครับ โหมดชิงชัยไปดูกันเป็นยังไง อ่าดูผลลัพธ์เนอะ <laughs> นั่นไง คิดไปไม่ผิดเลยว่าต้องแพ้ <laughs> อีกฝ่ายนี่ Battle Point ก็เหนือกว่าแล้ว คือโดยรวมเนี่ย โอเค คงไม่ต้องดูอะไรมากแล้ว ทีนี้มาดูที่ รางวัลกันละกัน ทีนี้เราสามารถกดรับรางวัลได้แล้ว คือถ้าเกิดว่าตรงนี้ครับ Material ส่วนตัวเนี่ยที่เราเก็บได้เนี่ย เราสามารถเก็บได้ถึง สองร้อย เนี่ย เราก็จะมีสิทธิ์เปิดกล่องเพิ่มได้อีกใบหนึ่งนะ ตามที่มันบอกในรายในรายละเอียดเลย โอเค กดรับเลยเนาะ เป็นไง ก็ได้ หนึ่งร้อย อันนะ แค่นั้น โอเค ทีนี้เดี๋ยวมาดูที่แรงกันมั่ง ไม่รู้ว่า แรงมันจะขึ้นเลยหรือเปล่านะ อันนี้ครั้งแรกเลย อ่ะ ขึ้นละ อ่า นี่ โห ของเราเนี่ยอันดับที่ ยี่สิบเจ็ด เนาะ เลยไปอีก ถูกไหม จริงๆ Battle Point เราก็สูงกว่าเยอะเลยนะ แต่มันกลายเป็นว่ากิลด์อื่นที่ Battle Point ต่ำกว่าเรากลับได้ตำแหน่งสูงกว่า อย่างอันเนี้ยผมจำไม่ผิดนะ ผมจะกิลด์ของผมเนี่ยจะอยู่ไล่เลี่ยกับกิลด์นี้นะ ไม่ที่สองก็ที่สามเฉพาะในเซิร์ฟเวอร์นี้ แต่ว่ามันกลายเป็นว่าผมอยู่อันดับที่ยี่สิบเจ็ดเลย แสดงว่าบางทีระบบการจับคู่กิลด์ของข้ามเซิร์ฟเนี่ย มันก็อาจจะแปลกๆนิดนึงหรือเปล่า หรือมันยังไม่ค่อยจะ match กันเท่าไหร่นะ ผมไม่แน่ใจ เนี่ยอย่างอันเนี้ย อันนี้ก็กิลด์กิลด์ผมป่ะ ไม่ใช่เนอะ แต่ว่าพอรู้จักอยู่ ศูนย์ อ๋อ ใช่ พอดีมันมีการรวมเซิร์ฟนะครับ มันก็เลยเจอกันในเซิร์ฟเดียวกันนะ โอเค ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับการเข้าไปลองชิงชัยครั้งแรกเลยนะครับ อันนี้ ทีนี้เดี๋ยวก็ต้องไปดูกันต่อนะว่าในวันพุธที่จะถึงนี้เนี่ยครับ การแข่งชิงชัยระหว่างกิลด์เนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อนะ ซึ่งถ้าให้ผมเดาไม่ผิดเนี่ย ระบบน่าจะทำการ matchmaking ระหว่างกิลด์ใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ เพราะถ้าให้สู้กับกิลด์เดิมเนี่ยก็คิดว่า <laughs> คงไม่ค่อยจะแฟร์สักเท่าไหร่ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็คิดว่าคลิปนี้คงจะจบแค่เท่านี้นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าคราวหน้ามีคลิปอะไรเพิ่มมาอีกเดี๋ยวผมจะอัปโหลดมาให้ดูกันนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ